มันถือกินกิน
พามากินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเก
เอารอดมาแน่อย่าสิเอาป้าไปตัวที่ตัวแดนเอาลงเทียหนึ่งโลด
ษ
มันได้กินภายในมื้อนี้แหละเนาะ เขาปลูกไปตั้งสี่ปีเขายังปลูกเลย
กินมันคือป่าเห็นในป่าคุณมันป่าเห็นป่าเห็นหัวป่าที่งัดหมด ผู้ละคนเขาบ่งัดเลยเขาสิคูดอ้อมควายนี่
เขาเขาขุดลงไปเอง
ค่อย
เออควายนี่สิเห็นซ้ำนี่คอยงัดแล้วงัดหัวหนึ่งหัวหนึ่งขาดซะ
แม่ดอกหน่วยนี่มันสุกบ่ทันแห้ง
เอออุ้ยร้อนมัน
โอ้ย
ไปแล้วข้างหน้าข้างหน้าปาดข้างหน้าให้มันสะอาดกว่านั้นหน่อยข้างหน้ามันแข็งอยู่
เอ้ย
หยิกข้างหน้าให้มันแตก
ไก่สิบ่อยากเลยละ
นี่แม่ผ้าข้างหน้าให้มันบาด
เนี่ยลงไปโอ้ยนี่แหละพอดี
หน่วยมันสุกบ่ทันแห้งเว้ย
แม่แม่ ผ้าข้างหน้าลงให้มันคัก
ไปไล่สดมันมันก็อยากอายคน
ห่วยมันสิเจ๋งตั้งแต่ปอกอยู่ได้นี่ บ่ปอกให้กินหรอกเด้อบ่ปอกเอาเอง จังสิกินยากซ้ำนี่ก็พากันกินเนาะ
คนแหกบ่ถึงเว้ยคุณข้างหน้านั่นแหกลงไปอีกข้างหน้านั่นแหกลงไปอีกลูก
แพงอีกต่างหาก
ไอ้
ข้างหน้าน่ะฟันลงให้มันเป็นเลิกๆกันนี่
นี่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 
เออนี่
แหก
โอ้
แหกให้มันถึง
แหกให้มันถึงเวเวทีมันยาวตั้งขึ้นแล้วนอนลงก็ได้
เออถึง ใส่มัน
เห็นบ่พาบักโม่น่ะแหกทั้งปากนั่นเออถือกระซ้างมันรอดนั่น
โอ้ไปซื้อถุงมือวัดเลย
โอ้ย
บ่
ได้แล้วได้แล้ว
พอค่ะขายทุเรียนปอกทุเรียนบ่เป็น อย่าไปหาบาร์ได้ขายทุเรียนขายของ
แต่ทั้งปีแต่แต่ทั้งปีร้อนถึงใจอีหลีเลย
โอ้ไปปอกเอาไผเอามันเนาะ
กินบ่อื่นกับบ่แซ่บคืออยู่นี่เลย
เละหมดกว่าสิได้กิน
โอ้ยเละเบิดระบบทุเรียนอย่างงาม
จากที่มันบ่เละ
อย่าไปกัดอย่าใส่แต่แห้งเลยเถอะลูกใส่มีดพาเอา
แหก ปลามันมันจะร้อนมากน่ะนะ
เปลือกมันมันถูกมาทันแห้ง
อืมมันเลยปอกยาก
อืมมันได้ปอกหาเป็นสีชุ่มไว้ละ
ผู้หลุ่นลุ่นจนน้ำลายแตกเลย
น่ะบ่าวหัวเลยน่ะบ่าวบ่ต้องหัวดอกนี่ล่ะมือข้อปลอก
มันก็หัวหลอก แม่นยากเด้ ไปมากก็ไม่เห็นข่อยยากเขาว่าขึ้นรถข่อยก็ขึ้นมาเลยก็ไม่เห็นเอาหยัง
แล่นมาหาอาบน้ำอาบ
เป็นรอดใหญ่ของเขาอยู่
ยายอ้วนโทรมาเฮากำลังสิอาบน้ำ เลยว่าหวย มันก็ถาละบ่แล้วว่า
คอยกระทาคอยกระทาพวกนี้เขาก็พาพวกคุณหญิงคุณนายไป หาพระอยู่
แค่ว่าสามโมงพาไปไปหาไป
บ่สุกกับปลาดอกมันเป็นร่อนเบิ่งหยำเบิ่งค่อยถึงว่าบ่สุกตั้งไฟขึ้นแล้ว ต้มบ่สุก
ย่างเอาไปย่าง
หน่วยนี่สิบอกว่ามันเป็นหยัง
มันมันเป็นแมงแห้งไง
มันเป็นแมงน้ำนี่ล่ะ มันเป็นอะไรเฮ้ย บ่สุก ตั้งไฟเตาแก๊สขึ้น
ต้มเอาด้วย
ย่างเอามันจะหอม
ที่ละเออนั่นนั่นนั่น
เออ
มีดปาดใส่มันออก
แกเนาะ
อืม
เดี๋ยวนะว่างไปเลยจ้ะ
กูบ่กินดอก กินหยากินซ่าเลยไอ้ยังเจ้านั่น
จ้ะกินยากกว่านี้ก็ขายแพงเว้ย
เออแต่กินตัวนั้นละก่อนนั่นละ
เหม็นบ่เหม็นดอกมันทุเรียน
บอกกูบ่เหม็นถอนคันบ่อันนี้
มันบ่มีกลิ่นมันบ่มีกลิ่น
บ่แม่นกินแห้งเอามาปลาป้อนไปนึง
เดี๋ยวอีนี่